ก็สวัสดีด้วยแล้วกันนะครับเพราะ Bird Basic ก็ เอ่อ วันนี้ก็จะมาตอบสมาชิกท่านหนึ่งนะครับ ที่สอบถามว่าเอ่อสอนสอนเล่นหน่อย สอนเล่นหน่อย ก็ มันมีครั้งหนึ่งที่เขาเอ่อเขาส่งเพลงมาให้ผมอัดนะครับ ก็คือเป็นแบบแนวสไตล์หมอลำ ตรงประเด็นเลย อ่ะ ก็ไม่มีอะไรยากนะครับ คู่ห้า คู่ห้านะครับ คู่ห้า perfect เรียกกัน เดี๋ยวจะงงว่าเอ๊ะคู่ห้าคืออะไร คู่ห้าเนี่ย ถ้าคุยแล้วมันจะยาวนะ ก็คู่ห้าก็สมมติสเกล major ก็ ก็คู่ห้า นะซอน D G D G D นะครับ ถ้า minor ก็ เห็นไหม คู่ห้าก็เล่นคู่ห้าเหมือนกันได้ งั้นแสดงว่าคู่ห้า คู่หนึ่ง คู่สี่ห้าหนึ่งสี่ห้าเนี่ย มันอยู่ในสเกล major และ minor ได้ โดยที่ไม่ต้องบ่งบอกถึงความเป็น major หรือไม่ต้องบ่งบอกถึงความเป็น minor มันก็ได้ แต่อย่างกีตาร์เนี่ยมันต้อง เอ่อมันต้องเป็นคอร์ดปุ๊บบ่งบอกถึงความเป็น major อ่าบ่งบอกถึงความเป็น minor อ่าอย่างนี้นะครับ แต่เราเป็น pattern เบสเป็น pattern ก็เลยมีอานิสงส์คือไม่ต้องอะไรมาก ก็อย่างที่บอกว่าเล่นเดินตัวบน ก็คือคู่ห้าเหมือนกัน แต่ว่ามันแค่พลิกกลับกันเห็นไหมครับ ก็คือสมมุติว่าเป็น C C C G ก็เป็น C C G สูง C G ต่ำ นะก็มี C สูงเล่นด้วยกัน ทั้งนั้นแล้วเวลาเล่นคู่ห้ามันจะมีอยู่สองบล็อกแน่นอนนะครับ เห็นไหมฮะเราก็สามารถเล่น apply ได้ ประมาณนี้นะครับ เพลงที่ผมแนะนำให้ให้สมาชิกลองไปฝึกเล่นก็คือเพลงรู้สึกว่าจะเป็นเพลงชื่อเพลง มอเตอร์ไซค์ห้าง เป็นเพลงที่ผมเล่นแรกๆเลยของตอนที่เริ่มเล่นหัดเล่นลูกทุ่งหมอลำเลยนะครับ ประมาณผมอยู่ประมาณมหนึ่งมสองมั้ง ตอนนั้นน่าจะเริ่มกีตาร์อย่างเดียว แต่จำได้ว่าเพลงนี้มันมีแค่สองคอร์ด <laughs> มันมี G minor กับ F อย่างเงี้ยมันจะวนวนเพลงพี่เขาจะวนอยู่แค่นี้ถือว่าเป็นความสามารถชนิดหนึ่งนะผมผมรู้สึกว่าเฮ้ย เพลงมันมีกลิ่นอายที่มันดีมากอะผมรู้สึกอะไม่รู้อะบางคนก็ว่าเฮ้ยมันธรรมดาแต่ผมคิดรู้สึกว่าทุกเพลงมันสามารถพัฒนาได้หมดมันอยู่ที่เรามองยังไงนะครับถ้าเราไปมองว่าเฮ้ยเพลงนี้ไม่ดีการที่เพลงนี้ไม่ดีเอาอะไรมาตัดสินต้องว่ากันอีกทีนึงนะครับอ่านะครับนั้นแล้วก็กระบวนการที่เราจะฟังเพลงแล้วมันรู้สึกว่าดีนั่นก็คือเราชอบแค่นั้นเอง <laughs> ก็ประมาณนี้แล้วผมผมก็ไม่ค่อยอะไรมากมายก็เพลงนี้มี backing track ให้แต่เริ่มต้นก่อนอ่าอ่ะเดี๋ยวผมเปิด metronome ไปด้วย metronome ออนไลน์ผมก็ใช้ metronome ออนไลน์นะพิมพ์ไปใน Google เลยภาษาไทยเลยสักเก้าสิบนะครับอ่าเริ่มต้นโอ้ยไม่ปิดช้านะครับฟัง metronome ไปแล้วจับจับจังหวะตรงไหนจับจังหวะตรงที่ metronome แล้วเสียงมันอยู่ตรงไหนกันเห็นไหมครับ metronome มีตักตักตักถ้าเราเป็นเคาะเท้าการเดินก็จะมีซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายอย่างนี้เหมือนการเคาะเท้าย่อมมีตกและมียกเสมอตกเพื่อยกยกเพื่อเข้าหาตกนะครับอ่าเวลาดูเพลงหลายๆเพลงเหมือนกันนะครับเนี่ยนิ้วสำคัญมีการ close เกือบจะ close นิดหน่อยนะปล่อยมือนะครับไม่ต้องกดคานะมันจะเบลอออกมามีเสียงตามออกมาถ้าดูมือผมตึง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 อย่างนี้อ่ามันก็จะมีลูกเล่นหนึ่งที่ผมชอบเล่นตลอดมันก็เหมือนกันแค่มันเสียงสูงกว่านะผมเล่นให้เราได้จังหวะก่อนแล้วเราจะเล่นมันหูมันเลยนะครับเล่น ลูกนี้ใช้บ่อยผมมีคลิปอยู่ แต่เพลงเนี้ยมันก็จะวนอยู่สามคอร์ดนะไอ้สองคอร์ดนะครับอ่า ถ้าเล่นข้างในก็แบบ ก็เล่นได้อะเล่นเล่นได้สำหรับผมเล่นได้นะ แต่ว่าแบบอาจจะถ้าเล่นในรถแห่อาจจะเจอแบบ บรรยากาศร้อนอะไรด้วยหลายๆอย่างนะครับแต่ถ้า G เนี่ยเราอาจจะ ก็จะมีคำถามอีกอันหนึ่งก็คือ ทำไมเขาเขาถึงเล่น ช่วงล่าง อ่าเห็นไหมเล่นคู่ล่าง ไม่เล่นข้างบนข้างบนก็จะออกแนวสามช่านะ ถ้ามีจังหวะตกปุ๊บจังหวะเฮ้ยคนเรามันอยากเต้นตามนะ ถ้าเราเดินแบบว่าสามช่าอ่ะผมเดินแบบสามช่านะ ต่างกันนะครับมันแล้วแต่ประเพณีและท้องถิ่นด้วยสำหรับผมนะผมคิดว่า ถ้าเดินเดินแบบสามช่าเนี่ยมันจะรู้สึกไม่น่าเต้นอ่ะเออประมาณนี้นะอ่าหลายๆอย่างนะเอาแบบง่ายๆไม่ต้องมีอะไรพิธีรีตองอะไรมากมายในการเล่นนะครับเออก็เล่นมาไงก็ก็เล่นอย่างนั้นแหละครับ <laughs> แกะตามนั้นแต่เพลงนี้ที่ให้ฝึกก็คือลองฟังให้ดีว่ามันสลับกันแค่สองคอร์ด เห็นไหมผมจะมีการ เคาะ นะ มีบล็อกลูกหน่อยเห็นไหม นั่นเองนะครับคือ ก็เล่นประมาณนี้นะเพราะว่าผมก็ไม่ใช่หมอลำจ๋าเหมือนกัน <laughs> แต่ในนี้เพลงอินดี้หมอลำนี่แกะยากนะแกะเพลงลายเบสยากนะผมบอกไว้ก่อนแบบโอ้โหอย่างกับเพลงพี่พี่พี่มนแคนนี่แบบ โอ้โหก็ ลูกตาแทบกระเด็นนะครับเพลงเอ่อ หลวงพ่อรวยเนี่ยโอ้โห เกือบ ยากยากมากนะครับเอ่อเอ่อนักดนตรีที่อัดหรือทำเพลงออกมานี่ถือว่าเอ่อเรียกว่าฝีมือระดับฝีมือเลยนะครับ อ่ะก็โอเคนะครับก็อยู่ประมาณนี้ในการเล่นสไตล์หมอลำที่ลองให้ไปฝึกดูแล้วคราวนี้ก็ลอง ลองให้อ่าลองแกะเพลงอื่นอ่าอย่างเพลงเริ่มต้นตื้อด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 ื้ออะไรเงี้ยเพลงที่เป็นหมอลำจริงๆอ่ะ นะครับมันจะมันมันจะมันเหมือนกับ เออ เวลาเขาเป่าแคนมีอันหนึ่งเดี๋ยวผมผมเปิดใน YouTube เลย มีอาจารย์ท่านหนึ่ง ผมจำไม่ได้แล้วเขาชื่ออาจารย์สมบัติ อาอาจารย์สมบัติซิมล่า อ่า จับใจความได้เลย แม้ G minor เยอะนะเขามีเยอะนะเป่าแคนอาจารย์อ่ะ ผมยังชอบเลยอ่ะผมว่าเสียงมันดีเสียงมัน ไพเราะอ่ะเสียงแคนอ่ะผมรู้สึกว่ามันมีเอกลักษณ์ของความเป็นไทยนะ เวลาเขาเกิน นะ C minor นะดูทำนองเห็นไหม ผมว่ามันเดียวผมว่าผมฝึก ฝึก ฝึกแล้วมันอะ
โรบัสต้าที่เข้มสุดขั้วใหม่เนสกาแฟกระป๋องโรบัสต้าแบล็คโรสขั้วสุดเข้ม
ผมรู้สึกว่า มันเป็น เนี่ยมันเป็นไทยนะไทยไทยเลยนะ เนี่ยก็ไล่เสียงฝึกได้เลย ก็ประมาณนี้นะครับผมผมลองเล่นลองลองให้สมาชิกลองไปแกะดูคราวนี้ว่าแคนอย่างเดียวเราต้องจับเสียงแคนจะมีโน้ตตัวหนึ่งที่เป็นอยู่ใน third ของมันก็คืออยู่ในคอร์ดของมัน triad ของมัน พอเราได้คอร์ดปุ๊บเราก็จะรู้ว่าคอร์ดโทนที่ใช้เป็น root อะอยู่ตรงไหน แต่ถ้าสมมติฐานแรกก็จะเป็นถ้า minor ปุ๊บก็จะเป็นอ่า minor สมมุติเป็น C C minor ก็จะเป็น F อ่าเป็น B flat เพื่อเข้าหาอ่าเพื่อเข้าหา C ง่ายๆนะครับลูกบล็อกเป็นประมาณนี้ ก็คือใน minor อย่างเดียวนะครับเนี่ยเวลามันมีอันหนึ่งที่เป็นลูกสเกลที่ผมมีคลิปอยู่เห็นไหมโอเคครับขอบคุณมากครับที่แนะนำกันมานะครับแล้วผมก็อยู่ประมาณนี้ลองไปฝึกลองอะไรกันนะครับอ่าก็วันนี้ผม Bird Basic ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามากด subscribe นะครับแล้วก็กดติดตามผมนะครับก็คลิปผมก็ช่องผมจะเป็นแบบถามมาผมก็จะตอบตอบตอบนะครับจะ cover น้อยหน่อยนะครับ <laughs> แต่ทั้งแล้วก็ที่สำคัญเลยก็ยังสอนออนไลน์อยู่นะครับยังยังสามารถติดต่อได้เสมอนะครับอ่าโอเคนะครับแล้วก็ขอบคุณมากนะครับ